เอ่ย บัดเอ่ยเอ่ย บัดนั้น เอ่ย ทรงฤทธิ์เอ่ย จิตตุภา เมืองมา มานานช้า สุรา มี ข้าพเจ้าในนาม พญายักษ์จิตตุภักยักษา ครอบครองเมืองมารมานานช้า อสุรา มีอิทธิฤทธิไกร มีธิดา งามช่วง ดวงกมล นามว่ารสสุคนไม่หม่นไหม ใครจะคิดฆ่าฟันมิบรรลัยราบทลายสุขเกษมเปรมปรี
ถวายบังคมพระค่ะฝ่าบาท
ดีมากเจ้ายักษ์เล็กยักษ์น้อย
ก็ผมชันจิตไม่ว่างเข้าเฝ้าแล้วพะยะค่ะ
แล้วไอ้จิตวิปริตไปไหน
ยังไม่มารถติดอยู่สาทร
เอ็งหันหน้าหรือหันหลังคุยกับข้าวะเนี่ย
หันหน้าพะยะค่ะ
หันหน้าทำไมเขี้ยวหายไปไหนหมด
หน้านี้สวยกว่าหน้านี้ไม่ได้เลยครับหน้านี้ยุ่ยยี่ครับ
อ๋อหน้านี้เฮ้ย เอเหตุไหน
พะยะค่ะ
วันนี้ลูกสาวของข้า รสสุคนปานชนีแล้ว ยังไม่มาอีกวะเฮ้ย
แปลกใจนะนี่เลยเวลาแล้วพะยะค่ะปกติพระราชธิดาเคยขึ้นเฝ้าพระองค์
อาจจะไปเที่ยวชมสวนอยู่นี่ข้าอยากจะบอกให้รู้ว่า ข้าพเจ้า มีฤทธานุภาพไม่ว่าจะใครหน้าไหน จะฆ่าฟันอย่างไรข้าพเจ้าก็ไม่ตายเว้ยเฮ้ย
จริงพะยะค่ะเพราะสาเหตุใดพะยะค่ะ
แต่ข้าพเจ้านั้นจะแพ้อยู่อย่างหนึ่ง
แพ้ใครพะยะค่ะ
ถ้าข้าจะตายได้ ด้วยว่ามีคนที่มีบุญญาธิการและอีกอย่างหนึ่งต้องเป็นสตรีเท่านั้นที่จะสามารถเด็ดดวงใจของข้าพเจ้าจิตพักได้
โอ้
เออีเล็กๆน้อยๆ
มีเรื่องอะไรมีเรื่องอะไร
มาทุกทีมีเรื่องตลอด